น้าทำไมครับน้า
มากินอะไรนะก๋วยจั๊บ
มากินก๋วยจั๊บแล้วกลับบ้าน นะฮะ นี่พี่บอลโซโล่ก่อนเลยนะครับเนี่ยทุกคนดูดิ อุ้ยเยอะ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 กระสูบเป็นฝูงเลย เฮ้ย เฮ้ย นั่น อุ้ย พี่คิวไม่มีหมายแบบเหมือนที่เราไปวันนั้นเหรอ
ตรงไหนวะ
สวยๆอ่ะ
ตรงไหนวะ
ที่พี่แห้วอ่ะ
ตรงนั้นเหรอ
<laughs>
ตรงนั้นที่กูไม่มีแขกที่วันนั้นไปไม่ค่อยมีตัวก็เลยแบบไม่อยากจะไปอีกครั้งบอล เอาเลย ถ่ายคลิปเลย
ถ่ายอยู่ นี่ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ เฮ้ยโดนแล้ว
โอ้ยเหี้ยจะไปเริ่มมือแตกเลยกูในโปรเหี้ยมึงไม่เห็นเลยเนี่ย คันงงเลยอ้นถ่ายดิ
เออถ่ายก็ได้
เหี้ยคันงงเลย
หมาเห่าแล้วเนี่ย
ใช้สวิงเปล่า
พี่ลองคันหัก
แต่ป้องกันหักเว้ย โอ้แม่ง ลุกเสียม้าไปหมดเลย เหี้ยตุ๊กลิง ตามมานี่อ้น ตามมานี่
เรียบร้อยเลยดิฟ
อะไรกัน
ดิฟติดทำไงเดียติดเงี้ยทำไง แต่ละคน
เป็นไงกระทบเครื่องอย่างบอลโลก
ติดงี้ทำไงวะ อ๋อได้แล้ว
แกะดิแกะ
ไม่มีตัวเหรอพี่
โอ้
ทางนี้มันกัดแล้ว
โห
ถ่ายอยู่เฮ้ยสวย ตรงนี้ไม่ใช่เหรอที่พี่ดูบุหรี่อ่ะ
ไอ้ เป็นจุดเด่นเลย
ไม่มีหรอก เราเดินไม่เราไม่เดินกลับเหรอ
พี่บอยจะเดินออกไปฝั่งนู้นเลย
อุ้ย อุ้ย
โน่น
ปลาอะไรวะ หลุดอุ้ย ปลาหางยาว
ไม่เห็น
โอ้เชี่ย พี่คิวพี่บอล
ไป
แบบแบบนี้นับไหม
ปากิขี้ไม่นับ
ปลากินขี้
ไม่ไอ้กัดเหยื่อของมันนับไม่กันให้น้องมัน
เฮ้ยเหยื่อดิฟอุ้ยไปแล้ว
เอาหลุดเอาไม่นับด้วย
ไม่นับด้วยเหรอ
มานาหนึ่งหนึ่งแต้มหนึ่ง
โดนกัดครั้งหนึ่งนี่ไงอุ้ยอุ้ยเยอะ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 กระสูบเป็นฝูงเลย โดนครับนะ โดนแล้วครับ แป๊บนึง พี่คิว โอเค เดี๋ยวไปหาเป็นไร
คนเก็บเหยื่อมาหยิบ โอ้เบื่อเลย
เฮ้ยอันนี้ลอกอะไรฮะ น้องพี่ขอดูลอกหน่อยได้ไหม โหนี่ครับนะนะ
พอ พอดูได้อย่าหยิบไปนะ
โหลอกโคตรเท่เลยแล้วหมุนไงวะมันหมุนยังไงนะ
แขนผมอยู่นู่น
อ้าวแขนหลุดเหรอ
อืมไม่ได้หลุดถอดไว้
โมโม
โหโคตรเท่เลยครับนะนะนี่ครับ
แรงเบา เดี๋ยวมึงอย่าไปยุ่งน้องเขายังเอาปากกางมาโชว์อยู่เนี่ย
โอเค รอดูน้องตกปลากั้งนะครับทุกคน นี่ครับ
พี่มีช่องไหมอะ
มีครับ อย่าเพิ่งไปกินของเขาลูก
จะ
นี่ไหม
เห็นปะเนี่ย
หืม
ฮะ
ดูหน้ากันก่อนเหรอหืม
จะเห็นปลากั้งยัง
ว่าไง หืมดื้อไหม ดื้อไหมครับ
เมื่อกี้พี่กดตรงไหนอะ
กดอะไรครับ
ผมได้ยินเสียง อะไรสักอย่าง
อืม เนี่ยครับทุกคนก็บรรยากาศการแข่งขันตกปลาดำเนินสะดวกนะครับของเรานะครับอาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะตอนนี้ก็พี่คิวนำหน้าไปก่อนแล้วครับ เพื่อที่จะหาเหลี่ยมจิ้มนะฮะ พี่คิวมีเหลี่ยมตรงไหนชี้เป้าไหมครับ
มึงเห็นกูได้ไปอ่ะ
<laughs> เฮ้ยมีไซส์
มีไซส์ว่ะ
โอ้โหมีไซส์อ่ะ
มีไซส์ว่ะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน เฮ้ยรอดนะ
เฮ้ย มันจะไม่เรียกว่ารอดใครจะบวยดีกว่า
รอดแห้วครับหนึ่งโอ้โหโถอ้วนอ่ะหนึ่งสอง โอเค โอ้ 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 พี่บอล หัวใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลย ใหญ่จริงว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันไปไหนลงวะ ฮี ใส่ต้องเปลี่ยนเป็นดีฟ เฮ้ย ตัวใหญ่ ไอ้เหี้ย โดนแล้วครับนะ โดนแล้วครับนะ นี่ เฮ้ย กัด popper พี วาย นะครับ เอ้าพี่คิวไปไหนอะ เดินหนีน้องอีกแล้ว โหนี่ครับนะไซส์สวยๆนะครับ เอ้ยโอ้โหไปไหนวะ นี่ครับนะ กระสูบดำเนินนะครับ นี่แต้มสวยๆเลยขอบคุณที่มานะครับเดี๋ยวไปปล่อยน้องกันครับผมเจอกันไซส์สามโล ไป เฮ้ย เหม็นคาวอะ ไซส์โลไม่มีอะพี่ มีไหม มีไหม ไซส์สามสิบมีไหม ตกแบบนี้แล้วได้เคยมีไหม มีเหรอ กัดยากใช่ไหม โดนครับนะ ปลาเสือก็นับนะครับ <laughs> ปลาเสือกัด พี วาย ครับผม ถ่ายรูปดีกว่านะครับถ่ายรูปดีกว่า เนี่ยครับนะนะ ปลาเสือดำเนินสะดวกครับ ก็ ตกเล่นๆยามเย็นนะฮะกับพี่คิวพี่บอลนี่ครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อันนี้กัด พี วาย นะ โอเคไปปล่อยน้องก่อนครับให้โตๆกว่านี้นะ ปลาเสือ ไป ไปเจอกันไซส์สามโล อุ้ยโดนไซส์ใหญ่อุ้ยหลุด โอ้โหยไม่ได้ปิดเบรกแน่น <laughs> พี่คิว โอ้ตื่นเต้นอีกแล้วเนี่ย อุ้ย โอ้โหโดนครับนะ โอ้ ป่านนี้เขานับไหมวะ
แปด หกแปดตก
ทำไมเรียกปลากินขี้ไม่เข้าใจเนี่ย เฮ้ยเอาออกไงวะเนี่ยพี่ กินลึกจัดอะ มันมีพิษไหม ไม่รู้ดิสีมันกล้ากลัว โอเคครับเจอกันไซส์สามโล พี่คิวก็สูบใหญ่อะ ก็สูบใหญ่ แต่มันไม่กัดอะ
ใครวะ
มันไม่ได้กัดเนี่ยมันตามมาหาผมโอ้ยเรือมาอีกแล้ว โดนพี่คิวแน่ นั่น นั่นผมบอกแล้ว อัดไว้ก่อน นี่ครับพี่คิวโดนแล้วครับ ต้องตีให้เนียนๆอ่ะเนาะ <laughs> เก็บภาพบรรยากาศยามเย็นครับผมนี่ครับนบอลนคิวอีกแล้วนะครับนี่ เรือเพิ่งพายไปนะครับ
ให้ยามกลับทำงานเลยวะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่
อุ้ย
อุ้ย
ไม่รู้
โอ้ย ครับนะพี่คิว
โอ้ยมัน
อาจารย์อาจารย์
มันไม่ได้ใหญ่
เฮ้ย
เหยื่ออะไรเนี่ยเหยื่ออะไร
ดีฟครับดีฟอยู่แล้วครับผม
เหยื่อดิบเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเว้ย
ดีฟทั้งใจครับดีฟทั้งใจนะฮะนี่ครับนะนะ
ไม่ใหญ่นะอ้น
ลูกพี่เกี่ยวปากให้หน่อยเร็ว
ไอปลาอะไรตัวแค่นี้
ลงมาเกี่ยวปากให้หน่อย
อยู่เฉย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดเอามาถ่ายรูปก่อน เฮ้ยพี่คิวถ่ายรูปให้หนูหน่อย โซฟี่วัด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 
สามสิบเซนไออ้นสามห้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
กระตุกครับ
พี่คิวถ่ายรูปให้น้องหน่อย
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบเขาพี่เขาเหยียบไปคันอีก
เดี๋ยวโอเคโอเคแป๊บนึง
โอ้ยไอ้สูบในคลองนี้มันมีตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เออ
มีใหญ่
ปกติเราเห็นใต้บ้านเรามันตัวมันไม่ใหญ่
พี่คิว พี่คิว
ไส้สองก็มีนะครับ
อย่างนี้นะ
พี่คิว
เอาเอากล้องพี่กล้องมา จ้าทำไมอะไร
พี่คิว
อะไรอีก
ดูกล้องหน่อย พี่คิวดูกล้องหน่อยหนึ่งสอง
พี่พี่ไม่ได้ตกได้
อ่ะ <laughs> อ่ะเร็วๆเฮ้ยอะไรตกวะ
เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะพี่คิวผมจะถ่ายรูป
มึงมึงจับจับตรงเหงือกมาไม่ใช่จับตรงไม่ใช่จับนี้อยู่ข้าง
จับไง
จับกดไว้ก่อนแล้วมึงจับตรงใต้
ไม่ไม่ผมผมมีแต่อันนี้อยู่นะ โทษครับโทษครับ
ลองใต้คันเบ็ด
อือหือ
โอ้โทรศัพท์ตกน้ำ <laughs> เร็ว
นี่ครับนะนะดีฟครับโชว์ดีฟด้วย
อ่า
โชว์ล็อกด้วย
ใจเย็นใจเย็น
พี่พี่พี่เซลฟี่เซลฟี่มานี่พี่บอลมาตรงนี้พี่พี่คิวพี่คิวเซลฟี่มานี่
อ่ะ
เออ
อ่ะ
เออดีดีดีเอากด
กดเงี้ยวะ
กดลดเสียง ลดเสียงฝั่งขวา โอ้โห ไม่เป็นอ่ะเอาไง
ก็รถเสียก็ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
กดนี้กดนี้ กดนี้
กลางก็สิ้นเรื่อง เอานิ้วโป้งกดตรงกลาง
อ่ะกดตรงนี้ข้างบนก็ได้ข้างบนก็ได้อ่ะดูกล้องดีๆนะ
หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
หนึ่งสอง
ถ่ายเรื่อยๆจะสั่นนะ
อ่ะมันน่าจะสั่นแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
พี่มึงไม่ค่อยขอแล้วมึงเร็วๆมึงรีบๆเลยอ้น
พอแล้วพี่
กูจะได้บอสแล้วเนี่ยกู
ผม
กูนั้นรีบมาจุดนี้เลยเนี่ยความจริงเนี่ย
ผมพอแล้ววันนี้ เนี่ย เนี่ยครับนานาอยู่กับอาจารย์ทั้งสองผมนะครับ
ไอ้มึง
วันนี้ บอกตรงว่าเชือดอาจารย์
ไอ้บอลมึงคุยกับละลูกน้องมึงดิ ปล่อยแม่งเดี๋ยวให้เดินกลับเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวปล่อยน้องก่อนนะนานละโอเค กัดดีฟนะครับเหยื่อดีฟของเรานะครับเร็วๆนี้จะมีจำหน่ายนะฮะ จำหน่ายเยอะมากๆด้วยครับผม นี่โมไปก่อน นี่ครับกัดดีฟนะครับนะฮะเดี๋ยวไปปล่อยน้องกันครับผมโอ้โหไซส์นี้สามสิบบวกแน่ๆครับ เดี๋ยววัดเลยดีกว่าครับ
สามสิบห้าเซน สามสิบห้าเซน เต็มที่เต็มที่สามสองพี่ว่า
เฮ้ย พี่คีวัดแบบโกงทำไงนะ
ครับมามาโกงใช่ไหม โกงทำไม่เป็นต้องให้พี่ยิงทำ เท่าไหร่ พี่บอกว่าเท่าไหร่
พี่บอกว่าสามห้าป่ะ
อืม เท่าไหร่
สามสี่เอ้ยสามห้านี่อยู่นี่
อืมอ่ะ
ถ่ายรูปให้ผมหน่อย โอเคเดี๋ยวไปปล่อยน้องกันครับผม
ปลา ปลาแม่งห่างห่างเป็นโลก
ไป ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราเก็บคันเบรกดีนะพี่ดีแปดโลละตอนนี้พี่ได้สองแต้มแพ้พี่
ตรงเนี้ยผมโดนกัดสองสามรอบผมรู้มันอยู่นี่ หืน้าเหมียวอย่ากัดนะลูก <laughs> สนุกดีนะ โค <laughs> ตรมันเลยอะ
โอ้ยมึงพูดมากเดี๋ยวพี่คิ้วให้มันกลับบ้าน
เอ้าก็ ก็ผมเคยบอกแล้วอาจารย์ต้องยอมให้ลูกศิษย์ดี ลูกศิษย์เก่งขึ้นก็ดีแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
ให้เดินกลับไปก่อน
<laughs> เฮ้ยผม ผมสู้มากเลยนะกว่าผมจะฝึกได้ขนาดนี้ ผมตกปลาช่อนจนหลายเดือนเลยนะ <laughs> ตกหลังร้านพี่บอลเอากลับจนไม่รู้กี่ตัว
พี่งอนอ่ะ
ฮะ
ไปพี่มึงงอนมึงไงงอน ตอนนี้มึงบ๊วยอยู่นะไอ้คิว
โอ้ยไม่อะไรอีกอะ
อ้าวเยี่ยมได้ของตัวเองอ่ะ
ดำเนินสะดวกตอนช่วงค่ำนะครับ โอเค เอ้าอาจารย์ไปไหนวะ รอผมก่อน โอเคครับสวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้ก็เดินทางมาเย็นมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวจะถึงเวลาปิดคลิปแล้วนะฮะโอ้ยวันนี้โคตรเดือดเลยฮะเนี่ย นี่ครับอยู่กับพี่ๆผมนะครับนี่พี่บอลพี่คิวนะครับ วันนี้พี่คิวได้กี่แต้มครับ สองเด้อพี่บอลน่ะ สี่เหรอก็ของผมเองเดี๋ยวเราไปนับแต้มดูในคลิปวิดีโอนะครับว่าจะได้กี่แต้มนะครับก็สำหรับวันนี้อยู่ดำเนินสะดวกกับพี่ๆนะครับเดี๋ยวจะขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะดึกมากเลยนะฮะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละ สิบแปดห้าสิบเอ็ด แล้วนะครับก็ขอบคุณนะฮะที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
เหยียบ
สวัสดีครับยูกี้ไร
เหยียบขี้ไม่ใช่รถนะ
โอเค พี่คีวันนี้โคตรมันเลยเนาะ
บอกเดือดเขาหรอ
โคตรเดือดอะเดือดไอตอนเย็นอะนะ
บอกให้มาเย็น มาไม่เช้า
เออเดี๋ยวเราวางแผนกันใหม่พี่